ก็สวัสดีครับน้องๆคลิปนี้กูชอบ sonsanuk เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้พวกเรา4คนนะครับผมมาเที่ยว sonsanuk กันนะครับผมพวกเราจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนเราไปเที่ยว sonsanuk กันเลยเย้ยูฮู ปาพวกเราไปเล่นเครื่องเล่นกันดีกว่ามา รถไฟเหาะเหินเวหาพาทัวร์ขึ้นมาเลย <laughs> ฉันนั่งหน้าแล้วกันนะ นั่งเลยแหละคนละที่คนละทาง ไปยังหวัดดีไม่ต้องโบกมือ bye bye <laughs> ดูมันโบกมือ bye bye เลย bye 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 ล่ะโหฉันเพิ่งมา bye bye ฉันแล้วฮัลโหล <laughs> ฉันยังไม่ทันได้ไปเลย bye bye ฉันแล้วพวกเราขึ้นมาเลยยูฮู มาแล้วพวกเราโอ้โห นี่คืออะไรเนี่ยไกด์พาทัวร์หรืออะไรเนี่ยฮัลโหลสวัสดีเพื่อน
Nope.
โอเคอ๋อ ใส่เสื้อหลุยส์วิตตองด้วยอ๋ออันนี้มันเหลือนี่นะขอดูกระเป๋ามันดิแบรนด์นงแบรนด์เนมด้วยพวกเราโอ้โหเท่จริงๆเลย จะพาฉันไปทัวร์ไหนเนี่ยฮัลโหล ไม่ได้ทัวร์ไหนหรอกแค่เล่นรถไฟเหาะ <laughs> พร้อมเตรียมตัว
A few moments later.
พร้อมเลยแหละรถไฟเหาะลำนี้กำลังจะออกเต็มเลยแหละโอ้โหคนเต็มที่นั่งเต็มเลยล่ะเตรียมตัวจุกรูจุกรู3 2 1 let's go ไปละพัมทำทำทาดาดำทาดำทำทำเตรียมโอ้โห อาหาเท่จริงเลยพวกเรา มันดีจริงเลยวู้ เสียวจริงแท้โอ้โห รถไฟเหาะนะครับผมมันมากเลยพวกเรา เตรียมเลยเอา รถไฟเหินไปหา เอาแล้วล่ะ อ้าวพวกเราปะท้อเฮ้ย รถไฟเหาะ รางขาดเฉยเลยพาเหาะมาในป่าเฉยเลยอ้าวเฮ้ยรถไฟเหาะพังเสียแล้วพวกเราจะทำยังไงดีเนี่ยเฮ้ยไอ้ไก่เพราะเองคนเดียวเลยเองพาพวกข้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮัลโหล
A few minutes later.
ไปพวกเรามันจะพาพวกเราไปละไปตามมันไปเร็ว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 มันว่าไง
โอเคครับเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง <laughs> ก็คืนนี้นะครับผมให้นอนที่นี่กันก่อนนะครับ
มาเที่ยวแบบสนุกสนุกต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีกพวกเราโหยเที่ยวครั้งนี้ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่เลยเฮ้ย มันว่าไงบ้างเฮ้ยยังไงเนี่ยฮัลโหลไปแล้วพวกเราโอ้โห มันว่าไงให้พวกเราเก็บต่อไหมโอเคเก็บไปพวกเรา จะครบแล้วภารกิจครบแล้วเย้
ก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่ช่วยกันหากองฟืนมาก่อไฟกัน เราจะได้อบอุ่นกันทั้งคืน และต่อไปนี้นะครับผมจะเล่าอะไรให้ฟัง มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับผม ซึ่งได้หลงป่ามาในป่านี้ และเขาเดินหลงป่าเข้าไปเจอปราสาททรายแห่งหนึ่ง เป็นปราสาททรายสีเพลิง และต่อมานะครับผม เขาก็ได้ถูกจับตัวไว้ ขังไว้ และก็หายสาบสูญไป ไม่มีใครได้รับข่าวจากเขาเลย
A few moments later.
ไปพวกเราคืนนี้เขาบอกว่าให้เราไปนอนกันก่อนปะ เดี๋ยวเช้าแล้วค่อยว่ากันนะปะหาที่หลับที่นอนกัน โอเค เดี๋ยวเช้าค่อยเจอกันนะจ๊ะทุกคนไปนอนกันเลยแหละ
A few minutes later.
เช้าแล้วพวกเราโอเคเขาว่าไงอะเฮ้ย มันว่าไงอ๋อผู้นำทางโอ้ย มันว่าไงมันบอกให้พวกเราเก็บไม้นะครับผมพวกเราต้องเก็บไม้นะครับผมไว้ป้องกันตัวทำไมต้องป้องกันตัวด้วยล่ะพวกเราโอ้ยแสดงว่ามันต้องมีภัยอันตรายสักอย่างแน่เลยพวกเราไป
ไปเลยพวกเราตามมันไป
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะพวกเราปราสาททรายสีเพลิงนี่นะที่มันเล่าให้ฟังเมื่อคืนนั้นน่ะเปียงเปียงเปียง มันว่าไงต่อพวกเราให้พวกเราข้ามสะพานนะครับผม ไปยังปราสาททรายนะครับผมโดยเอาตัวรอดให้ได้นะครับผมในเวลาที่กำหนดพวกเราสงสัยพวกเราจะต้องไปช่วยไอ้ผู้หญิงคนนั้นแน่เลยพวกเราโอเคละเราต้องไปช่วยผู้หญิงคนนั้นภารกิจของเรา ไปเลยล่ะโอ้โห หลงป่าแถมยังต้องไปช่วยผู้หญิงอีกพวกเราโอ้โห พวกเราเนี่ยมาใจบุญอ๋อเหลือเกินแน่นอนเลยล่ะอ๋อรอดละ อ้วนรอดแล้วล่ะแล้วพวกเราเร็วๆมารอหน้าประตูนี้เร็วระวังนะระวังตกสะพานกันด้วยเฮ้ยอ๋อ
A few moments later.
มาแล้วพวกเราโอ้โหตอนนี้นะครับผมพวกเราอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย อ่าฮะว่าไงครับผมสวัสดีครับท่านพระราชาพวกเราหลงทางมาครับผม
Nope.
เฮ้ยพระราชาคนนี้นะพวกเรามีพิรุธกึกกือด้วยแหละ
ยินดีต้อนรับสู่วังของข้า ทุกคนกินข้าวมาหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวข้าจะให้ลูกน้องข้าจัดข้าวมาให้ และที่พักผ่อนอันสบาย คืนนี้หลับฝันดีทั้งคืนแน่ <laughs>
โอ้โหพวกเราพระราชาต้อนรับพวกเราอย่างดีเลยแหละอ๋อแต่มีพิรุธกึกกือยังไงก็ไม่รู้เอาละตอนนี้แหละพวกเรา หลงทางมากินก่อนละหิวเลยละแอปเปิ้ลอ๋อ อ้วนอ๋อ กระดูกไก่ก่อนเลยแหละตอนนี้ เนื้อไก่น่องไก่ดิจะกินกระดูกอย่างเดียวไม่ได้
A few minutes later.
ตอนนี้นะครับผมพวกเราโหพระราชาพามาดูห้องแล้วโอ้ยห้องนอนของพวกเราคืนนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยหรูหราหมาเห่าห้องอีกแล้วโอ้โหเท่จังเลยพวกเราโอ้โหน่านอนมากเลยพวกเราโอ้โห
อ๋อจองแหละฉันไปจองกันแหละอ่ะฮะฉันจองกันแหละอ่ะฮะฉันจองตรงนี้แล้วกันนะโอเค
เฮ้ยลืมเลยพวกเราแก๊งเราหายไปหมดเลยโอ้โหแก๊งเราระหว่างทางนะครับผมแก๊งของพวกเรานะครับผมได้ตกสะพานบ้างโอ้โหได้ตายไปแล้วบ้างโอ้โหน่าสงสารเหลือเกินไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะกลับไปบอกพ่อแม่เธอให้โอเคนะ เฮ้ยพวกเราเกิดอะไรขึ้นนี่มันปีศาจกบนี่นะ
อบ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 โอ้โหดูฟันมันดิแหลมเฟี้ยวมันเลยโอ้โห ตามันก็เบลอเลย มันมาแล้วเฮ้ยแล้วพวกเรา
หวดมัน
เฮ้ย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 จัดการมันได้ไหมพวกเราเร็วเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีจ้าหวัดดีหวัดดีจ้าหวัดดี ปีศาจแล้วไอ้
เฮ้ยมันเหมือนกบเลยนะพวกเราเฮ้ยมันคือกบใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห กบหรือตัวอะไรเนี่ยพวกเรา <laughs> หวัดดี <laughs> หลบหลังเลยเฮ้ยไอ้หลุยส์วิตตองนี่มันดูอย่างเดียวเลยนี่หว่าหวดหัวมันแน่เฮ้ยเองก็ต้องรับผิดชอบพวกเรา
เฮ้ยมันมาแล้ว
ฮัลโหลมันมาหาอ้วนแล้วฮัลโหลไอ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 โอ้โหเลือดอ้วนเลือดอ้วนโอเคโอ้โหรอดแล้วพวกเรา รอดแล้ว
โอเคพวกเราพระราชาบอกว่าโอเคนะครับผมโอเคฉันจะไปแกล้งพวกเธอแหละพวกเธอจะกลับบ้านไปฉันจะให้ม้าพวกเธอคนละตัวโอเคเลยพวกเรา
<laughs> อ้วนอยู่แล้วแน่นอนเพราะอ้วนคือนักขี่ม้า <laughs> โอลิมปิกอีกแล้ว <laughs> สรุปอ้วนนี่เป็นแบบว่าตัวแทนของประเทศทุกอย่าง <laughs> มาแข่งโอลิมปิก <laughs> โอ้โหดูสภาพด้วยอ้วนตุ๊บป่องอย่างนี้จะมาแข่งอะไรกับเขาได้อย่าดูถูกนะเว้ยเฮ้ย <laughs>
เฮ้ยพวกเราเอาล่ะมันหลอกเราอีกแล้วแน่เลยโอ๊ย ไหนบอกจะให้มาพวกเราไงเฮ้ยเฮ้ยพวกเราโอ้โหนี่สาวน้อยคนนี้นี่นาที่หลุยส์วิตตองมาเล่าให้ฟังอ่ะ โอ้โหสาวน้อยยังรอดอยู่อีกเลยนี่โอ้โหคิดว่าเป็นตำนานไปแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรพี่อ้วนอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่อ้วนจะช่วยออกไปเอง พวกเราเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วโอ้
อะไรกันเนี่ย เฮ้ยมันว่าไงจะทำยังไงดีตอนนี้เฮ้ยเอาละเฮ้ยโอ้ยน้ำท่วมพวกเราเอาละเอาละน้ำท่วมพวกเราแล้ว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 โอ้ยมันต้องให้วิ่งขึ้นไปพวกเราเร็วภาย1 นาทีแล้วอาจจะเกยอาจจะเกยอ้วนน่าจะรอดนะพวกเราอาชึบอาชึบอาชึบเย้อ้วนรอดแหละไอ้หลุยส์วิตตองอีกแล้วโอ้โหเองมันลองหนได้หรือไรนี่ฮัลโหล
A few moments later.
เฮ้ยพวกเราเอ้าทำไมพวกเรากลับมาอยู่ในนี้อีกแล้วพวกเราโอ้โหพระราชาคนนี้นี่มันร้ายจริงแท้ เอาล่ะเฮ้ยสาวน้อยเหลือเราสองคนแล้วล่ะ เราต้องช่วยผู้หญิงคนนั้นออกไปโอเคนะ <laughs> ผู้หญิงคนนั้นน่าสงสารมากเลยนะครับพวกเราโอ้โหโดนขังไว้พันปีโอ้โห อ้วนต้องมาช่วย
ข้าไม่ปล่อยให้พวกเจ้าหนีออกไปง่ายๆหรอก เจ้าต้องเจอกับลูกน้องข้าก่อน ฮิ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 
เฮ้ยพวกเราตัวอะไรมาฮัลโหลเฮ้ยมันมาแล้วโอเคโอเคเอ้ยหลอกให้มันนั่งไงแล้วก็หวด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  หวดฟรีหวดฟรีตายไปซะ เฮ้ยมันจะตายแล้ว หวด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 เฮ้ย เอาละอ้วนขาไปหนึ่งแล้วโอ้ยเลือดอ้วนก็จะหมดหวดดิเฮ้ยโอ้โห ช่วยอ้วนด้วยโอ้ยพลังเหนือธรรมชาติจงมา35 Robux ปังแก้ว ปังแก้วก็มาแล้วอ้วนมาแล้วแหละเชบ มาเด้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 เฮ้ย เหมือนว่าจะเหลืออ้วนคนเดียวนะพวกเราเอาละอ้วนต้องเจอกับสัตว์ประหลาดตัวนี้อีกเจ็บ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 เฮ้ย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 สัตว์ประหลาดซอมบี้หรืออะไรแย่โอ้โหอ้วนปราบได้แล้วล่ะโอ้โหทุกคนตายกันหมดแล้วพวกเราตอนนี้เหลืออ้วนคนเดียวละโอ้โห
A few minutes later.
เฮ้ยพวกเราว่าไงตอนนี้เฮ้ยหลุยส์วิตตองมันว่าไงเนี่ยตอนนี้เฮ้ยทำไมเราโดนจับขังเนี่ยหลุยส์วิตตอง เอ็งต้องพาพวกเราออกไปให้ได้นะฮะ <laughs> ไปเลยละกระตากกระตากเลย <laughs> กระตากเฉย เฮ้ยพวกเราเฮ้ยนี่มันเหมือนสนามวัวกระทิงเลยนะพวกเราเฮ้ยใช่หรือเปล่าหรือสนามลานประลอง เฮ้ยพระราชาว่าไงพวกเรา
รอบนี้แหละเอ็งไม่รอดแน่ไอ้อ้วนเอ็งต้องเจอกับข้า ฮ่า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 
มาเลยโอ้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 ยพวกเราโอ้โหละอ้วนอยู่คนเดียวด้วยทำไงเนี่ยโอ้ยงานยากเริ่มมาล่ะพวกเราโอ้ยไม่มีคนช่วยอ้วนเลยเอาล่ะโอ้โหไอ้พระราชาคนนี้นี่มันเก่งกาจโอ้ยเอาละเอาละเฮ้ยมันทำอะไรหมดพลังเหรอหวดหัวมันปาบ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 เฮ้ยเลือดมันลดนี่นะปาบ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 ไอ้ไปละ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยอ้วนด้วยฮัลโหลโอ้โหตอนนี้ไม่มีใครช่วยอ้วนแล้วล่ะโอ้โหเอ็งต้องเอาตัวรอดคนเดียวอ้วนเฮ้ยโอ้โหโอ้โหความหวังของชาติอยู่ที่อ้วนอีกแล้ว ความหวังของชาติเร็วโอ้โหอาเจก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 เฮ้ยไปแล้วหัวมันเอาให้มันมอบแล้วมอบแล้วก็หวดหวดปาบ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 พระราชาหัวล้าน เอ็งตายละ อาเจกอาเจกโอ้โหไอ้ยาเฮ้ยยาเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยมันเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆนะพวกเราโอ้โหความยามเริ่มมาเยือนฮ่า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  ฮ่านี่คืออะไรมันปล่อยอะไรมาเนี่ยอ๋อมันมีพลังวิเศษด้วยเหรอเนี่ย ปล่อยระเบิดมาเฉย มาเลยข้าไม่กลัวเองหรอกมาได้มาได้อาจจะเกยจะเกยอาจจะเกยฮ่าฮ่าอ้วนมาแหละไอ้มันมอบแล้วแหละเสร็จรอบนี้แหละเสร็จเสร็จเสร็จและเสร็จแล้วนี่ไอ้ย่า ฮ่าฮะเอ็งจงมอบตัวซะฮ่าฮ่าเฮ้ยพวกเราไอ้หลุยส์วิตตองเราจับมันไปส่งตำรวจพวกเราฮ่าฮ่า ฮัลโหลฮ่าฮ่าข้าไม่ชอบหรอกที่เอ็งรังแกผู้หญิงอ่ะฮ่าฮ่าโอ้โหตอนนี้กูโคตรเป็นพระเอกเลยพวกเราอย่างแอคอย่างแอคเลยช่วยผู้หญิงได้เป็นไงเท่วะล่ะ พวกเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงบอกมาฮ่าฮ่าอ๋อพวกเรามันบอกให้พวกเราจุดพลุตรงนี้นะครับผม โอเคเลยพวกเรามาละจุดพลุเปิบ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 วิ่งบึ้ม บึ้มโอเค โอ้โหพวกเราได้ยินไหมเสียงฮอกำลังมารับพวกเราอาจารย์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 ชัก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 โอ้ย เสียงฮอเสียงฮอหรือนี่แน่นอนเลยแหละเย้มาแล้วอยู่ตรงนี้แล้ว ตอนนี้นะครับผมพวกเราขอให้พวกเราโหวตนะครับผมว่าเราจะจับไอ้พระราชานี้ดีหรือไม่แน่นอนล่ะมันต้องโดนจับเราต้องจับมันเข้าคุกโอ้ยมาทำลายรังแกผู้หญิงไม่ได้มันไม่ถูกศีลธรรม เย้พวกเราในที่สุดอ้วนก็จับพระราชาส่งตำรวจได้แล้วแถมผู้หญิงคนนี้สวัสดีจ้าสาวน้อยเดี๋ยวอยู่กับพี่อ้วนนะ พี่อ้วนบ้านหลายหลังเลยล่ะ เย้พวกเราภารกิจของพวกเราสำเร็จแล้วช่วยสาวน้อยออกมาโอ้ยฉันมาเที่ยว sonsanuk นะเนี่ยฉันก็เสียเพื่อนไปหลายคนเลยแหละ